สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะน้องเตงก็จะมาตอบคำถามของพี่ FC ที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องการเรียนก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวจะมาโยงคำถามแรกก่อนนะคะว่า น้องตุ๊กตานะคะ วันที่ไปมหาลัยอ่ะก็คือแบบเรียนยังนะคะ ก็คือจะมาตอบเลยนะคะ ว่ายังไม่ทันได้เรียนนะคะ ทุกคน คือวันนั้นอ่ะเป็นวันที่น้องตุ๊กไปมหาลัยนะคะ ทุกคน เป็นวันที่แบบเราต้องไปเคลียร์เรื่องราวในเอกสารต่างๆนะคะ วันที่เรียนจริงๆนะคะ ทุกคน ก็คือวันที่ 12 วันที่ 12 นี่คือแบบเรียนจริงๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าทางมหาลัยเขาก็แจ้งมาแล้วนะคะ แล้วก็วันที่น้องตุ๊กไปมหาลัยนะคะ ทุกคน ก็คือวันนั้นก็คือแบบวันที่ไปมหาลัยวันนั้นที่ถ่ายคลิปลงไปวันแรกวันนั้นนะคะ ก็คือไปจ่ายค่า วันที่น้องตุ๊กไปวันนั้นนะทุกคน ก็คือเป็นวันที่มหาลัยมีงานนะคะ เป็นมหาลัยที่แบบว่าเขามีงาน เขาจัดงานนะคะ อาจารย์นะคะ ในแบบแต่ละคณะอะไรประมาณนี้ทุกคน อาจารย์เจ้าหน้าที่ก็แบบว่า บางเจ้าหน้าที่แบบก็ไม่มาประจำการอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามีงานที่มหาลัยนะคะทุกคน ว่าพี่จะมีงานที่วัด มีงานที่มหาลัยนะคะ ทุกคน วันที่น้องตุ๊กไปวันนั้นนะคะ ก็คือไปจ่ายค่าเทอมนะคะ ทุกคน ก็คือเราไปจ่ายค่าเทอมนะคะ ไปจ่ายค่าเทอมแล้วก็ไปจ่ายค่าหอนะคะ ทุกคน แล้วก็ไปซื้ออะไรต่างๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ไปยื่นเรื่องราวเอกสารในระบบอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของในการเข้ามหาลัยนะคะ ทุกคน ก็คือที่แบบได้นอนค้างคืนนะคะ ก็คือค้างคืนที่หอของเอื้อยน้อยนะคะ ก็คือนอนไม่หลับเลยทุกคน คืนแรกนะคะ คือแบบคิดถึงบ้านมากนะคะ แบบมาเห็นมหาลัยแล้วก็แบบคิดถึงบ้านมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมาตอบคำถามถัดมานะคะ คำถามนี้จะแบบว่าคนถามมาเยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ เยอะจริงๆแล้วเตงยังไม่เคยตอบเลยนะว่า เพราะสาเหตุอะไรทำไมถึงเลือกเข้ามาเรียนในมหาลัย มจร นี้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆเลยนะคะ ก็คือกว่าที่แบบว่าก่อนที่น้องเตงจะตัดสินใจเข้าเรียนในที่ที่ไหน ก็คือเราก็ต้องคิดดีๆ แล้วก็เราก็ต้องคิดให้มันรอบคอบนะคะ ทุกคน สาเหตุที่เนาะ หรือว่าเหตุผลของน้องตุ๊กที่เลือกมหาลัยนี้นะคะ เพราะว่าเราได้ทั้งความรู้นะคะ แล้วก็ควบคู่ไปกับคุณธรรม มันทำให้แบบว่าเราได้เรียนรู้ต่างๆ และเราก็ได้เรียนรู้หลายภาษาด้วย และอีกอย่างก็มีชาวต่างชาติมากมายเข้ามาเรียนทั้งสงฆ์และแม่ชีนะคะ ทุกคน มหาลัยนี้ก็เป็นมหาลัยที่เปิดโอกาสให้กับ หลายๆ ประเทศนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสงฆ์แม่ชี หรือว่าเป็นคนธรรมดานะคะ ก็คือแบบว่าสามารถเข้าเรียนได้นะคะ แถมราคาการเรียนอะไรก็ไม่แพงด้วย แต่ขอบอกเลยนะคะว่าทางอาจารย์ทางมหาลัยเขาก็แบบว่าช่วยเหลือดีมากๆ เลยนะคะ อะไรที่เอกสารเกี่ยวกับการยื่นทำเรื่องราวต่างๆ อาจารย์ก็จะชี้แนะนำแบบละเอียดดีมากๆ แล้วก็เป็นมหาลัยที่แบบว่าใหญ่มาก เพราะว่าเป็นมหาลัยสงฆ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมคะทุกคน แบบแต่ก่อนก็เคยแบบว่ารีวิวในทำคลิปรีแอคชั่นเกี่ยวกับมหาลัยนี้เรื่อยๆ อยู่นะคะ ก็มี FC คนไทยหลายๆ ท่านนะคะ ที่แบบว่าเคยบวชเรียนนะคะ ก็มาเล่าให้น้องตุ๊กฟังว่า เออ พี่เคยบวชเรียนนะ จบปริญญาโทนะคะทุกคน ก็คือเดี๋ยวนี้ก็มีงานทำแล้ว แต่ว่าบ้านตัวเองจะว่าสึกออกมาจากเป็นพระแล้วนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคน มหาลัยนี้ก็จะแบบใหญ่มากๆ นะคะ แบบมันจะมีลิฟต์ให้ด้วยนะคะ ก็เป็นมหาลัยห้าชั้นนะคะทุกคน ก็คือย่างถ้าแบบถ้าให้เดินรอบๆ ตึกนะคะ คือแบบเหนื่อย เหนื่อยจริงๆ เพราะว่าดีแต่ที่ว่ามันมีลิฟต์นะคะทุกคน แบบเราก็สามารถขึ้นลิฟต์ไปได้โดยแบบสบายๆ นะคะทุกคน มันไม่ต้องอะไรยาก แต่ว่าอันนี้น้องตุ๊กถามเอื้อยน้อยนะคะว่าปีที่แล้วอ่ะเอื้อยน้อยเฮียนเนี่ยก็คือแบบเฮียนชั้นไหนนะคะ แบบอยู่ในชั้นที่เท่าไหร่ ที่ 2 ที่ 3 หรือเปล่า เอื้อยน้อยก็บอกว่าอยู่ในชั้นที่ 5 นะคะทุกคน ชั้นสุดท้ายเลย ชั้นสูงสุดเลยนะคะ น้องเตงก็มารอดูกันนะคะทุกคนว่าถึงวันที่เปิดเทอมเนี่ยจริงๆอ่ะ ถึงวันที่ 2 เนี่ยจริงๆ นี่คือคนจะเยอะขนาดไหนนะคะ แต่ว่าวันที่น้องเตงไปอ่ะเป็นวันที่เขาจัดงาน ก็เห็นนักเรียนน้องๆ น้องๆ ว่าซั่น อายุก็จะเท่าๆ กันนั่นแหละ เห็นนักเรียนประถมนะคะ ก็มาร่วมงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เขาก็มีการจัดพิธีจัดงานแบบ โอ้ ใหญ่โตแบบมโหฬารมากๆ คือแบบ โอ้ แบบเขาเรียกว่าอะไร แบบเจ้าหน้าที่ก็จะแบบว่ามีตำรวจเจ้าหน้าที่แบบมาคอยดูแลนะคะ แบบเรื่องความสะดวกของแบบทางเข้า หรือว่าความปลอดภัยของงานอะไรประมาณนี้นะคะ คือดีมากๆ จะไปไหนมาไหนก็คือแบบเราก็จะแบบว่าสบายใจ เพราะว่าที่ประเทศไทยเขาจะแบบว่ามีตำรวจอยู่ทุกที่นะคะทุกคน คอยดูแล แล้วก็คอยดูแลเทคแคร์ประชาชนนั่นเองนะ รู้สึกของการใส่ชุดมหาลัยครั้งแรกนะคะ ก็คือ ดีใจมากทุกคน เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบดีใจมากๆ ที่แบบว่าได้มีโอกาสใส่ชุดแบบนั้น แล้วก็ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะแบบว่าได้มาเรียนอยู่ประเทศไทยจริงๆ มันอาจจะเป็นแบบความฝันตอนเป็นเด็ก แต่ว่าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เข้ามหาลัยมาเรียนต่อในมหาลัยของประเทศไทย ก็ถือว่าแบบเป็นบุญของน้องตุ๊กมากๆ เลยนะคะ แล้วก็น้องตุ๊กเองก็ดีใจที่มีอาจารย์ในมหาลัยที่แบบรู้จักแล้วก็ติดตามน้องตุ๊กมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะคะ ก็อาจารย์เองก็บอกว่าดีใจ ไม่คิดว่าน้องตุ๊กเองจะมาเรียนมหาลัยนี้ คืออาจารย์เองก็ดีใจ อาจารย์ก็ให้คำแนะนำดีมากๆ เลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่คอยให้กำลังใจน้องตุ๊กมาโดยตลอดนะคะ ก็มีบางคนนะคะบอกว่า เอ้ย น้องตุ๊กโกหกหรือเปล่านะคะ โกหกการเรียนนี่นะทุกคน แบบถ้าเราโกหกเราก็แบบว่าไม่ลงทุนขนาดนั้นหรอกมั้งที่จะแบบว่าไปถ่ายมหาลัย เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่ละอย่างนี่มันไม่ใช่แบบ 200-300 นะทุกคน <laughs> แล้วก็ในการเข้าเรียนคือแบบว่าเราจะเข้าไปถ่ายในมหาลัยมั่วๆ แบบนั้นก็ไม่ได้นะทุกคน คืออีกอย่างของตัวเองตอนนี้ก็คือเป็นนักศึกษาแล้วนะคะทุกคน ก็คือได้บัตรนักศึกษาแล้ว ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นบัตรสีชมพูอะทุกคน ได้บัตรนักศึกษาแล้ว แล้วก็ซื้อเข็มขัดแล้ว แต่ว่ายังไม่ทันได้ติดใส่เสื้อ ก็คือวันนี้ซักผ้าอยู่นะคะ ตากผ้าอยู่ไว้มันแห้งแล้วค่อยเอามาใส่นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอย่างใดเนาะ แบบ น้องตุ๊กลืมบอกนะคะว่าในมหาลัยอ่ะแบบจะมีร้านค้า มีอาหาร มีร้าน มีศูนย์อาหารแบบราคาถูกมากทุกคน คือขอบอกเลยนะว่าราคาในนั้นนี่คือแบบถูกจริงๆ ทุกคน แบบอาหารข้างนอกก็คือแบบ 50-60 ใช่ไหม เพราะว่าช่วงนี้ก็คือแบบของก็เริ่มขึ้นนะคะ แบบของราคาขึ้น แบบที่นั่นนะทุกคน คือราคาข้างนอกประมาณ 50-60 บาท แต่ข้างในน่ะ 30 บาท หรือ 35 บาท คือมันถูกจริงๆ ทุกคน และที่สำคัญนะ น้ำอะไรก็จะถูกกว่าข้างนอกเยอะมากๆ ด้วย แล้วก็ในมหาลัยก็จะแบบมีร้าน เขาเรียกว่าอะไรนะ มีร้านขายหนังสือด้วยนะคะทุกคน แต่ขอบอกเลยนะว่าการที่เราเข้ามหาลัยเนี่ยแบบมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง อันนี้มีคนถามมาอยู่ที่แบบว่าเป็นทางฝั่งลาวนะคะทุกคน คือการเข้ามหาลัยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนน้องตุ๊กไหม แต่ว่าอันนี้คือพูดในสิ่งที่แบบว่าเป็นเรื่องราวของน้องตุ๊กนะคะ คือน้องตุ๊กเองนะ เข้ามหาลัยก็คือเตรียมค่าเทอม แล้วก็ค่าซื้อชุดต่างๆ เพราะว่ามันก็ต้องแบบค่าหอด้วย แล้วก็ประกันหอ เขาเรียกว่าอะไร แบบค่าประกันหอด้วย มันก็ต้องมีนะคะทุกคน คือมันก็แบบเรื่องแบบนี้มันต้องจุกจิกอยู่แล้ว เพราะว่ามันแบบเป็นการเรียน ก็เหมือนเราเข้าเรียนประถมอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันก็จะแบบค่าใช้จ่ายก็จะแพงกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนน้องตุ๊กเองก็ถามว่ามีเงินไหม มัน <laughs> ก็ไม่มีทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ว่าขายของออนไลน์ด้วย แล้วก็ทำ YouTube ด้วย ก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าการที่จะเข้าไปอยู่หอแบบว่าเราต้องเตรียมอะไรเยอะขนาดนี้ คือที่ตอนนี้ก็คือคิดคือแบบต้องหาตู้เย็น เพราะว่าน้องตุ๊กเองอะคือแบบอยู่หอใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็ต้องมีตู้เย็น น้องตุ๊กเองก็ต้องมีตู้เย็นด้วย เพราะว่าเราต้องกิน น้องตุ๊กเองต้องกินน้ำไงทุกคน เราก็ต้องแบบมีอาหารอะไรเข้าไปในตู้เย็นด้วย เพราะว่าถ้าเราแบบจะซื้อ น้องตุ๊กเองจะซื้อตลอดก็คือซื้อกินตลอดก็คือแบบบ่ไหวอะทุกคน แล้วแบบก็ต้องมีตู้เย็นด้วยแบบว่านั่น ก็คิดอยู่ว่าต้องทำยังไง เพราะว่าตู้เย็นนะมันเขาเรียกว่าจะไหนทุกคน แบบมันราคาแพงกว่าแต่ละอย่างอะ คือคิดอยู่ว่าราคาตู้เย็นตอนนี้มันเท่าไหร่ คือแบบว่ามันเป็นรุ่นเล็กๆอะ น้องตุ๊กเองแบบอยากได้แบบรุ่นเล็กๆ ที่แบบว่ามันไม่ใหญ่มาก ทุกคนเคยเห็นตู้เย็นในโรงแรมที่พักไหมทุกคนนะคะ อยากได้ตู้เย็นแบบเล็กๆ แล้วมีตู้เย็นแบบนึงที่แบบว่ามันเล็กมากอะทุกคน แบบมันเล็กๆ แบบพอดีแบบกระทัดรัดดีอะทุกคน แบบเอาไปตั้งไว้แบบพอแบบได้ใส่ของใส่น้ำอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าในหอเราก็แบบน้องตุ๊กเองก็แบบบ่ได้มีแอร์บ่ละ หอก็แบบมีพัดลมเครื่องนึง น้องตุ๊กเองก็ต้องซื้อพัดลมอีกอันนึงนะคะ แล้วก็ต้องซื้อเตารีดอีก แล้วก็ต้องซื้อตู้เย็น แต่ก็ขอบอกเลยว่าหอที่น้องตุ๊กอยู่ก็คือเป็นอยู่ชั้นที่ 3 ทุกคน ชั้นที่ 3 ก็คือแบบหอพักหญิงอะมีสี่ชั้นนะคะทุกคน น้องตุ๊กเองอยู่ชั้นที่ 3 ก็คือ <gasps> ย่างขึ้นย่างลงนะคะ แต่ว่าในหอก็ถือว่าดี เพราะว่าในหอหั้นก็จะมีที่กรองน้ำให้ อันนี้ก็คิดดีไป แล้วก็มีเครื่องปั่น ตู้ซักผ้าให้นะคะ แบบหยอดเหรียญนะคะทุกคน ก็ประมาณ 30 บาท 40 บาทเนี่ยแหละทุกคน โอ้ย รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็ตอนแรกๆ มันก็แบบค่าใช้จ่ายเยอะนะทุกคน คือสำหรับของตัวเองนะ คือตอนเข้าแรกๆ ก็ค่าใช้จ่ายเยอะ ค่าใช้จ่ายเยอะมากๆ เลย แต่ว่าถ้าแบบนานๆ ไปคือแบบจะโอเค ดีขึ้น ปีหน้าอาจจะดีขึ้น ถ้าแบบเรามีของครบมันก็จะดีขึ้น เพราะว่าปีแรกๆ อะเนาะ มันย้ายเข้าไปใหม่เนาะ ก็จะแบบค่อนข้างยากแน่ แต่ว่าข้างในหอนะทุกคน ในหอก็จะมีพัดลมให้เครื่องนึง เตียงนอนสอง แล้วก็ห้องน้ำให้ มีโต๊ะสำหรับอ่านหนังสือสองโต๊ะ แล้วก็เก้าอี้สองนะคะ แล้วก็โต๊ะที่ครัวหนึ่ง แล้วก็มีห้องน้ำให้ด้วย ก็ประมาณนี้ทุกคนนะคะ มีหอชายนะคะ แล้วก็มีหอสงฆ์ด้วยนะคะ มีหอชายแล้วก็มีหอสงฆ์ด้วย หอชายก็จะแยกอีก จะไกลจากหอหญิงนิดนึงนะคะ ก็หอ หอสงฆ์ก็จะแยกอีกนะคะ หอสงฆ์จะอยู่ไกลเลย หอสงฆ์จะอยู่แบบอีกฟากหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าหอที่ตุ๊กอยู่ก็จะใกล้กับศูนย์อาหารนะคะ เวลาแบบลงมาจากหอก็มากินข้าวเวลาไปเรียนเนาะ แต่ว่ามี FC บอกว่าน้องตุ๊กตาควรซื้อจักรยานมาไว้นะ อันนี้มีแผนอยู่ทุกคน แต่ว่าขอเคลียร์เรื่องหอก่อน เพราะว่าแบบค่าใช้จ่ายมันเยอะจริงๆ ขอเคลียร์เรื่องหอให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ หมายถึงว่าเคลียร์เรื่องหอก็คือการย้ายเข้าว่าเราต้องแบบซื้ออะไรเข้าไปบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ น้องเตงก็ <laughs> เมื่อคืนก็ขอเงินแม่คูณนะคะ เพราะว่าเงินมันไม่พอจริงๆทุกคน เพราะว่าก็ขอเงินแม่คูณมา 3,000 นะคะ แล้วก็ค่อยหาคืนแม่ <laughs> ขอเงินแม่มา 3,000 เพราะว่าต้องซื้อเตารีดด้วย มันก็เลยแบบ ตู้เสื้อผ้าນີ້ ເຮົາບໍ່ຊື້ໄດ້ ຕູ້ເສື້ອຜ້າຂອງເຮົານີ້ ເຮົາໃສ່ ເຮົາມີກ່ອງຢູ່ ເຮົາກໍເລີຍວ່າຈະບໍ່ຊື້.
ກ່ອງ.
ແມ່ນ.
ກ່ອງເປັນແບບໃດ?
ບໍ່ ເຮົາເປັນກ່ອງ ເຮົາມີຢູ່ແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ ເຮົາໜ້າຈະບໍ່ໄດ້ໃສ່ຕູ້ດອກ.
ອັນກ່ອງເປັນແບບໃດ?
ເປັນກ່ອງ ເປັນກ່ອງຊື່ໆນີ້ແຫຼະ ເປັນກ່ອງໃສ່ເສື້ອຜ້າ ເປັນກ່ອງຊື່ໆນີ້ ກ່ອງໃສ່ຂອງນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ເປັນຫຍັງຄືຊິໃສ່ກ່ອງ?
ກໍບໍ່ຢາກຊື້ຕູ້ ເພາະວ່າຄ່າໃຊ້ຈ່າຍມັນຫຼາຍຫັ້ນນະ ເພາະວ່າເຮົາກໍຈັກຈ່າຍຄ່າເທີມ ຄ່າອັນນັ້ນອັນນີ້ແດ່ ແລ້ວແບບມັນຢ້ານບໍ່ທັນຫັ້ນນະ ເພາະວ່າມັນຊື້ຫຼາຍຢ່າງທີດຽວ.
ແມ່ນ.
ຖ້າຫາກວ່າມີເງິນພ້ອມນີ້ກໍບໍ່ວ່າ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ພ້ອມຊີ້ນະ ແຕ່ແບບຊື້ໄດ້ຢູ່ ແບບເຄື່ອງອັນນ້ອຍໆ ແບບເຕົາລີດບໍ ອັນນັ້ນຊີ້ນະ ເຕົາລີດ ແລ້ວກະໝໍ້ຫຸງເຂົ້ານີ້ ໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາມີໝໍ້ໄຟຟ້າຢູ່ເຄື່ອງໜຶ່ງ ຊື້ມາໄວ້ແລ້ວເຄື່ອງໜຶ່ງ.
ບໍ່ ແຕ່ແບບວ່າເອື້ອຍອອກກ່ອນກໍໄດ້ ແບບເດືອນໜ້າ ຫຼືວ່າເດືອນຕໍ່ໄປຈັ່ງອັນນີ້ ມາອັນນີ້ກໍໄດ້.
ອັນທີ່ເຮົາໜ້າຈະອອກນຳບໍ່ໄດ້ກໍຄືຕູ້ເຢັນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເງິນເຮົາບໍ່ທັນພ້ອມ ມີແຕ່ວ່າຖ້າເອື້ອຍມີ ເອື້ອຍອອກກ່ອນກໍໄດ້ ດຽວປະມານທ້າຍໆເດືອນລະ ນ້ອງຈັ່ງເອົາແທນໃຫ້ ອັນນີ້ໄດ້ຢູ່.
ແມ່ນ ແຕ່ເອື້ອຍ ຖ້າເອື້ອຍຊິເຂົ້າເດີ ເອື້ອຍອອກກ່ອນກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າເຈົ້າແບບ
ທຸກຄົນ <laughs> ທີແລກກໍຄິດວ່າຕົວເອງອະຫັ້ນເດ້ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເມື່ອກີ້ນີ້ເອື້ອຍປູເພິ່ນໂທມາ ໂທຄຸຍເລື່ອງອັນ ເລື່ອງອັນໄປເບິ່ງພວກຂອງອະໄລຊີ້ນະ ເວລາແບບນ້ອງຕຽງກໍອອກຊື້ນຳກັນຊີ້ນະ ແບບເອື້ອຍເພິ່ນໄປ ເພາະນ້ອງຕຽງຫັ້ນບໍ່ສະດວກຊີ້ນະ ເອື້ອຍເພິ່ນກໍຊິເບິ່ງ ແລ້ວກໍໂທມາເລືອກອີ່ຫຍັງນຳກັນ ກໍຕ້ອງມີໝໍ້ຫຸງເຂົ້ານະຄະ ແລ້ວກໍຕູ້ເຢັນ ຕູ້ໃສ່ເສື້ອຜ້າ ເພາະວ່າບໍ່ມີຕູ້ເລີຍໃນເສື້ອຫັ້ນ ຕ້ອງມີຕູ້ເຢັນ ຕູ້ເສື້ອຜ້າ ຕູ້ເຢັນ ຕູ້ເສື້ອຜ້າ ຂອງໃຊ້ໃນຄົວ ເຕົາລີດ ສີ່ຢ່າງ ພວກນີ້ຫຼັກໝື່ນແນ່ນອນເລີຍທຸກຄົນ ລວມກັນ ແຕ່ວ່າກໍຕ້ອງຫານເຄິ່ງກັນກັບເອື້ອຍເພິ່ນນະຄະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິປະມານເທົ່າໃດ ແຕ່ວ່າກະຂໍໃຫ້ມັນຢ່າເກີນໝື່ນເລີຍ ຕ້ອງມາຫານເຄິ່ງກັບເອື້ອຍເພິ່ນອີກ. <laughs> ໂອ້ຍ ນ້ອງຕຽງກໍເໜື່ອຍກັບເລື່ອງພວກນີ້ຢູ່ນະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າກະບໍ່ເປັນຫຍັງນະຄະ ຈັ່ງໃດກະຊິສູ້ໆນະຄະທຸກຄົນເນາະ. ຂອບຄຸນ FC ທຸກຄົນອີກຄັ້ງເດີ ກະຊິສູ້ໆ ຕັ້ງໃຈທຸກຢ່າງ ເຮັດໃຫ້ເຕັມທີ່ນະຄະ. ແຕ່ວ່າກະຂອບຄຸນແມ່ຄູນຫຼາຍໆເດີ ແມ່ຄູນເອີຍ <laughs> ຂໍເງິນແມ່ຄູນແດ່ເອີຍ ຂໍເງິນແມ່ຄູນແດ່. ໂອເຄທຸກຄົນ ດຽວເຕ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີ ຈັ່ງໃດກະຝາກທຸກຄົນກົດໄລກົດແຊນະຄະ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງຕຸກຕາຄລິບຕໍ່ໄປແດ່ເດີ. ສະຫວັດດີຄ່ະ ບາຍບາຍ. ດຽວເຕ້ກໍຂໍໂຕເຄຍເລື່ອງງານຕ່າງໆກ່ອນເນາະ. ບາຍບາຍ. ອຸດໜູນນ້ອງຕຸກແດ່ເດີທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ນ້ອງຕຽງກະມີນ້ຳຫອມນະຄະ ນ້ຳຫອມຂາຍ 199 ບາດ ຫອມຕິດທົນ ແລ້ວກໍຕິດທັງວັນ ແລ້ວກໍນ້ອງຕຽງກໍຍັງໃຊ້ຢູ່ປັດຈຸບັນ ແບບເວລາເດີນກາຍ ແບບເດີນຜ່ານຄົນນັ້ນຄົນນີ້ ເຂົາກໍຈະຫັນມາມອງວ່າ ເອີຍ ທຳໄມກິ່ນຫອມຈັງ ອະໄລປະມານນີ້. ກິ່ນຕິດທົນມາກ ກິ່ນຕິດທົນທັງວັນນະຄະ. ແລ້ວກໍມີນ້ຳພິກປາຮ້າກະປຸກລະ 35 ບາດ ໜັງຄວາຍແທ້ມັດລະ 15 ບາດ ກິໂລລະ 250 ບາດ ລວມສົ່ງນະຄະ ທຸກຄົນກໍສາມາດອຸດໜູນໄດ້ນະຄະ. ດຽວເຕ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນຄ່ະ ສະຫວັດດີຄ່ະ ບາຍບາຍ ສູ້ໆຄ່ະ.